ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่ได้คลิปผ้าโฮนนะคะ วันนี้นะคะทำคลิปผ้าโฮนค่ะ ค่ะเป็นผ้าโฮนค่ะ ผ้าโฮนเป็นผ้าประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะเขาเรียกว่าลายโฮนค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,700 บาทนะคะ ผ้าสามตะกอนะคะ ลายโฮนนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะลายโฮนนะคะ ถ้ามาจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะ ถ้ามาถึงจังหวัดสุรินทร์ต้องได้ผ้าโฮนติดมือไปแหละค่ะ เพราะว่ามาซื้อผ้าไหมจังหวัดสุรินทร์ต้องมีผ้าโฮนค่ะ ผ้าโฮนนี้ค่ะเขาเรียกว่าลายโฮนค่ะ ค่ะ เป็นลายประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะราคา 1,700 บาทนะคะ ผ้าวิ่งขึ้นทุกวันเลยค่ะ คุณแม่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงค่ะ ค่ะ ผ้าวิ่งขึ้นทุกวันเลยค่ะ ผ้าขึ้นราคามากค่ะ ค่ะ ผ้าโฮนนะคะ 1,700 บาทค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนงานแต่งด้วยค่ะ แล้วเขาจะหาผ้าไปแต่งไปกราบไหว้ค่ะ ญาติทางฝ่ายชายนะคะ ไปกราบไหว้ญาติทางฝ่ายชายค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,700 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าโฮนค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ลายโฮนงานไหมบ้านค่ะ ค่ะสวยงามมากเก็บมามากค่ะ รหัส5นะคะ ที่คุณแม่หยิบขึ้นมานะคะ ค่ะคุณแม่ก็ใส่ผ้าโฮนเหมือนกันนะคะ วันนี้ค่ะ คุณแม่ก็ใส่ลายโฮนค่ะ ค่ะ เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ต้องมีผ้าโฮนนุ่งค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,700 บาทนะคะ เป็นลายโฮนนะคะ ค่ะรหัส5ค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านค่ะ สวยงามมากค่ะ แจ่มมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,700 บาทค่ะผ้าลายโฮนนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ไปตัดเสื้อก็สวยกางเกงก็งามโดดเด่นมากค่ะ ผ้าลายโฮนนี่ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะรหัส6ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ รหัส6นะคะ ค่ะเป็นผ้าลายโฮนค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ เป็นงานไหมบ้านนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,700 บาทค่ะ เป็นผ้าลายโฮนนะคะ สวยโดดเด่นงามมากค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นลายโฮนนะคะ ค่ะเป็นมีเจจัวด้วยค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะไปตัดเสื้อตัดกางเกงยิ่งสวยงามมากค่ะใส่เสื้อซัฟฟารีนี่ค่ะสวยงามมากเลยค่ะผ้าโฮนนี่ค่ะ ค่ะเป็นผ้าประจำจังหวัดสุรินทร์ค่ะ 1,700 บาทค่ะเป็นงานไหมบ้านค่ะสวยนะคะบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะเพราะว่าเป็นกลุ่มแม่บ้านทำค่ะผ้าพวกนี้ค่ะ ประจำจังหวัดสุรินทร์ค่ะเป็นผ้าประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ 1,600 บาทค่ะเป็นผ้าลายโฮนค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,600 บาทค่ะ 1,700 นะคะคุณแม่พูดผิดนะคะขออภัยค่ะ คุณยาย ซื้อมา 1,600 คุณยายขาย 1,600 คุณยายจะเอาอะไรซื้อปลาทูกินค่ะคุณยายต้องเอากำไรบวก100ค่ะ ค่ะคุณแม่พูดผิดนะคะราคา 1,700 บาทนะคะรหัส7ค่ะ ค่ะเป็นผ้าลายโฮนค่ะสวยมากค่ะโดดเด่นมากนะคะดูนะคะ ค่ะเป็นผ้าเจ้าสองเจ้านี่แหละทำค่ะ ค่ะคุณแม่เป็นผ้าหน้ากี่นะคะราคานี้ผ้าหน้ากี่นะคะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะสวยมากค่ะโดดเด่นมากค่ะแจ่มมากค่ะ 1,700 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,700 บาทเป็นลายโฮนนะคะ 1,700 บาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านนะคะ ค่ะโทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะเป็นผ้าลายโฮนนะคะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านนะคะสวยมากค่ะเนียนมากค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าลายโฮนนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะรหัส4นะคะราคาอยู่ที่ 1,700 บาทนะคะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะค่ะเป็นสีแดงเม็ดมะขามเขาเรียกว่าแดงเม็ดมะขามค่ะ แดงครั่งก็เรียกค่ะ ค่ะเป็นโฮนสีแดงครั่งนะคะส่วนมากเขาจะทำแต่สีพวกนี้ค่ะลูกค้าก็ถามหาอยู่ค่ะอยากได้สีฟ้าสีเขียวแต่หายากค่ะ เขาบอกว่าสีเขียวสีอะไรเนี่ยมันทำยากค่ะ เขาไม่ค่อยทำ เห็นบอกว่ามันทำยากค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะเป็นผ้าโฮนนะคะ ค่ะรหัส4ค่ะงานประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะราคาอยู่ที่ 1,700 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายโฮนค่ะเป็นลายประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 1,700 บาทค่ะเป็นลายโฮนนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะโดดเด่นมากค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะรหัส4นะคะ ค่ะสวยค่ะคุณแม่ก็ใส่ลายโฮนนะคะวันนี้นะคะนี่ค่ะคุณแม่ก็ใส่เหมือนกันลายโฮนค่ะ ค่ะคนประจำคนสุรินทร์ต้องมีผ้าลายโฮนนะคะใส่ค่ะ ค่ะเป็นผ้าประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ ความยาว2เมตรนะคะกว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะกว้างใส่ยาว2กว้าง1นะคะ ค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ตัดกางเกงทรงขาตรงนี่งามมากค่ะคุณแม่เห็นเขาใส่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,700 บาทผ้า3ตะกอทอมือค่ะเป็นงานไหมบ้านนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,700 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้นะคะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นผ้าประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะผ้าลายโฮนนะคะ ค่ะมักรหัสไหนก็โทรทักเข้ามานะคะเป็นผ้าลายเดียวนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะสวยโดดเด่นมากค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าลายโฮนค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสองแก้วค่ะอันนี้ค่ะแม่ซื้อมาสองแก้วไปตัดอันในหน้ากี่นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,700 บาทค่ะเป็นผ้าโฮนค่ะเป็นงานไหมบ้านนะคะนิ่มทุกผืนสวยทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะน้องรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะโดดเด่นมากค่ะ ค่ะเป็นผ้าลายโฮนนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะเป็นผ้าลายโฮนค่ะ ค่ะเป็นผ้าประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะกดติดตามอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่ก็อยู่ได้ก็ยืนด้วยทุกวันนี้ ก็คือพี่น้องชาวไทย FC ของคุณแม่นั่นแหละค่ะ ค่ะให้กำลังใจนะคะ ค่ะ1,700 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,700 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะโดดเด่นค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ เป็นผ้าลายโฮนนะคะ ค่ะ เป็นผ้าประจำจังหวัดสุรินทร์ค่ะ สวยมากค่ะ ออร่ามากค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะ ท่านจะเอาไปไหว้ค่ะ ท่านผู้ใหญ่นะคะ ในเนื่องในงานวัน เดือนนี้เป็นเดือนงานแต่งนะคะ งานแต่งเยอะค่ะ ผ้าก็วิ่งขึ้นราคาค่ะ เพราะว่าเขาวิ่งหาผ้ากันค่ะ หาผ้าไปงานแต่งนี่แหละค่ะ ไปงานไปวันไหว้นี่แหละค่ะ ฝ่ายหญิงจะไหว้ไอ้บรรพบุรุษฝ่ายชายนะคะ ค่ะ ใช้ผ้าไหมหลายผืนนะคะ งานแต่งนะคะ ค่ะ ผ้าถึงขึ้นราคามากค่ะ เขาช่วงนี้เขาหาผ้ากันค่ะ ผ้าไหมนะคะ จะแย่งกันค่ะ ผ้าแย่งกันนี่ค่ะ จะขึ้นราคาเลยค่ะ ผ้าจะทรงตัวอยู่ที่ช่วงเข้าพรรษาค่ะ ถ้าออกพรรษามานี่ค่ะ ผ้าจะดีดราคาเลยนะคะ เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าหาผ้า ไปขายบางทีมันมีงานค่ะ มีงานเขาหาผ้าไหมกันค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,700 บาทนะคะ ค่ะ ผ้าดีดราคามากค่ะ เดือนนี้ค่ะ คุณแม่ไม่เคยขายผ้าโฮนราคานี้เลยนะคะ เพราะว่า ผ้าหน้าจีก็ 1,600 แล้วค่ะ คุณแม่ก็มาบวก 1,700 แค่นั้นค่ะ ค่ะ ราคานี้ค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ ราคา 1,700 บาทค่ะ เป็นผ้าหน้ากี่นะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ 1,700 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามมาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ